สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะยุก็เปลี่ยนแนวนิดนึงนะจากการทำอาหาร การไปเที่ยว <laughs> การเก็บเห็ดนะคะ อันนี้ก็มาทำเป็นคลิปให้กำลังใจและก็หนุนใจทุกคน ให้แง่คิดให้กับทุกคนที่ได้รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วก็มาสื่อสารเรื่องดีๆ ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็แนวคิดดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีน้องๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ กินข้าวกันหรือยังนะคะ อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทานยาด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะยุก็จะมาเล่าเรื่อง ต่างๆ นานานะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทเรียนของชีวิตนี่นะคะ ทุกคนก็ต้องสอบให้ผ่านจริงไหมคะ อีกทั้งเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่ผ่านเข้ามา ก็ทำให้เราต้องเรียนรู้แล้วก็ฝ่าฟันอยู่ตลอดเวลานั่นเองเนาะเหมือนความจำเนี่ยเป็นบังคับให้เราต้องว่ายน้ำนะเมื่อเราถูกผลักลงน้ำจริงไหมคะ เรื่องราวของมนุษย์ก็เป็นเรื่องที่ซ้ำซากแล้วก็จำเจ วนเวียนไปอยู่แต่ไม่กี่เรื่องนั่นเองนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปบ้างก็เพียงแต่สถานการณ์หรือตัวบุคคลเท่านั้น หากจะกล่าวว่าเป็นการใช้หนังซ้ำไปซ้ำมาก็อาจจะไม่ผิดนักนะคะ เมื่อผู้แสดงเนี่ยเป็นคนละคนนะคะ บทบาทและก็ผลที่เกิดขึ้นจึงไม่เหมือนกัน จริงไหมคะ แม้พยายามจะลอกเลียนแบบยังไงก็ไม่เหมือนอย่างไรก็ตามก็ไม่เหมือนอยู่ดีนะคะ ค่ะดังนั้นนะคะกว่าที่ตัวแสดงแต่ละตัวเนี่ยจะก้าวไปเป็นผู้แสดงที่ดีได้เนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนจบของเรื่องเนี่ยมีผู้ปรบมือแสดงความชื่นชมให้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเรียนรู้ แล้วก็ฝึกปรือมาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทร้ายหรือว่าเป็นบทดี เป็นบทโศก หรือว่าเป็นบทเศร้า บทตลก บทพระเอก บทนางเอก หรือว่าเป็นบทตัวรองนี่ก็เหมือนกันนะคะ บทเจ้านายลูกน้องหรือว่า จะเอาไปเป็นประสบการณ์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมาเปรียบเป็นบทเรียนให้กับชีวิตของตัวเราเองก็ได้เช่นกันค่ะ แต่นะคะไม่ว่าจะรับบทบาทแบบไหนนะคะ ก็ควรทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเสมอนั่นเองนะคะ และอย่าลืมว่าบทเรียนอย่างอื่นเรายังพอที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ หรือศึกษาเฉพาะเท่าที่จำเป็นได้นะคะ แต่ถ้าเป็นบทเรียนชีวิตจริงนั้นเนี่ยทุกคนจำเป็นต้องสอบให้ผ่านนะคะ อีกทั้งเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาทำให้เราเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วก็ฝ่าฟันอยู่ตลอดเวลาค่ะ เหมือนจำเป็นบังคับให้เราเนี่ยต้องว่ายน้ำเมื่อเราถูกผลักลงน้ำนั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าเราว่ายไม่เป็นเนี่ยนะก็อาจจะจมน้ำตายได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวละครในทีวีนะคะ เราอาจเป็นเพียงผู้ดูได้นะคะ แต่สำหรับในชีวิตจริงนั้นแล้วเนี่ย เราต้องเป็นตัวแสดงเองค่ะ ไม่ว่าจะแสดงเป็นหรือไม่เป็น จะแสดงดีหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะแสดงดีหรืออาจจะแสดงไม่ดีก็ได้นะคะ ก็ต้องรับบทบาทนั้นไปนะคะ จนกว่าวันสุดท้ายของชีวิตที่จะมาถึงนะคะ ละครชีวิตจึงปิดฉากลงโดยอัตโนมัติค่ะ และทุกฉากทุกตอนนะคะ ล้วนปะปนไปด้วยบทเรียนที่สอนเราได้มากมาย อยู่ที่ความใส่ใจของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันนะคะ หากใครที่ใส่ใจมากกว่าก็จะสามารถนำเอาสิ่งนั้นเนี่ยที่เราเรียนรู้เนี่ยนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากตามไปด้วยนะคะ ทุกๆบทเรียนของชีวิตเนี่ยนะคะ ย่อมมีบททดสอบนะคะ ให้เราได้ทำความรู้ควบคู่กันไปเสมอนะคะ และก็มีเพียง2คำถามที่เราต้องตอบให้ได้นั่นก็คือ เมื่อเราผิดหวังจะทำอย่างไร และเมื่อเราสมหวังจะทำอย่างไร คำตอบทั้ง2คำถามนี้นะคะ มีให้เราเนี่ยเลือกตอบได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็จะมีคนจำนวนไม่น้อยที่หาข้อสรุปให้ตัวเองไม่ได้สักทีนะคะ และก็มักจะตอบ สอบตกอยู่เสมอด้วยนะ <laughs> ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ นอกจากการทำข้อสอบทางทฤษฎีแล้วเนี่ยนะคะ ยังต้องสามารถนำไปปฏิบัติให้เห็นผลจริงๆอีกด้วยนะ จึงจะถือว่าสอบผ่านค่ะ ผู้ที่มากประสบการณ์เนี่ยนะคะ จึงมักจะได้เปรียบในการทำข้อสอบนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ และมีโอกาสเข้าใกล้กับความฝันอันเป็นรางวัลของชีวิตมากกว่าคนอื่นอีกด้วยนะ แต่กว่าที่จะถึงวันนั้นเนี่ยนะคะ เราทุกคนย่อมจะต้องผ่านบททดสอบในรูปแบบต่างๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะ ขอเพียงให้เราเนี่ยนะคะ พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวที่ต้องพบเห็นกันอยู่แล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยมากมายหลายเรื่องราวเลยนะคะ แล้วก็เอาเก็บเกี่ยวเอามาเป็นประสบการณ์อันมีค่าต่อตัวเองนะคะให้ได้นะคะ แม้จะต้องทุกข์ทนทรมานสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็ให้คิดเสียว่าครั้งนี้เรากำลังใจเข้มแข็งเพิ่มขึ้นอีกขั้นแล้วนั่นเองค่ะ จริงอยู่แล้วนะคะ ชีวิตเป็นเรื่องของใครของมันใช่ไหมคะ ไม่มีใครที่เหมือนกันอีกทั้งแต่ละคนเนี่ยย่อมต้องเรียนรู้ บทเรียนต่างๆนะคะ จากประสบการณ์โดยตรงนะคะ แต่หน้าแรกของบทเรียนชีวิตเนี่ย ก็ไม่มีข้อห้ามเรื่องการลอกวิธีคิดของใครใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยจึงสามารถที่จะหยิบยืมคำตอบของใครในโลกใบนี้ก็ได้นะ แต่เมื่อถึงชั่วโมง ในการปฏิบัติ ข้อสอบเนี่ยนะคะ ต้องผ่านด้วยความสามารถของตัวเราเองนะคะ ถึงจะนำไปใช้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยูก็ต้องจบนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็คืนนี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วนะคะยูก็ทำคลิปดึกเกินไปนะวันนี้เนาะเดี๋ยววันหลังเนี่ยนะคะจะรีบทำคลิปเสียงให้เร็วกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยูขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้อีกนานๆค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีนะคะ